ทุกคนรถไฟประจวบเห็นไหมสถานีรถไฟ มาจากบ้านรักโฮสเทลปั่นจักรยานมาแป๊บเดียวห้านาทีถึงเลยเจอโกแดงข้าวมันไก่ตอนเจ้าเก่าสายสี่สูตรบันเทิงลิ้นแต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยก็คือที่อำเภอที่ว่าการอำเภอมีตลาดนัดด้วยนะตอนเย็นๆใช่ไหมก็จะมีสถานีรถอ่ะอันเนี้ยหอนาฬิกา เดินลงไปก็จะเป็นทะเลเลยทุกคนเห็นไหมสนุนสรานวิถี นี่คือโกแดงไงฮะทุกคนจ้ะเราปั่นจักรยานจากมันรักมาจำได้ไหมจักรยานเพื่อนคู่ชีวิตของการใช้ชีวิตที่เมืองสามอ่าวเมือง ทองเนื้อเก้านี่ต้องท่องอย่างนี้เลยนะฮะนี่สลานวิถีเราเลียบไปก็เป็นอ่าวมะนาวไม่ไกลทุกคนฉะนั้นเนี่ยเรามาทั้งทีนะฮะวันช่วงเวลาจำกัดแบบนี้เราต้องแบบใช้เวลาให้คุ้มค่านี่ฮะเป็นเมืองแบบดูไม่ได้แบบตึกสูงใหญ่ใช่ไหมประจวบแต่มีเสน่ห์เลี้ยวซ้ายไปเข้าเมืองมีธนงธนาคารตรงเส้นนี้จะไม่มีธนาคารเลยนะสังเกตไหมฮะ นี่ฮะ ก็จะเจอโกแดงข้าวมันไก่ ประจวบนะฮะไปเราเข้าไปข้างในกันทุกคนจ้า นี่ฮะ นี่ฮะหน้าตาทุกคน อืม โกแดงอร่อยทุกคนมีหอมด้วยนะฮะ อืม บอน อืม อ่ะจากหน้าร้านทุกคนย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ อยู่ระหว่างสลานวิถีลงทะเลอ่าวประจวบ แต่ถ้าเกิดขวามือจากที่เราถ่ายอยู่นะฮะเดินไปก็สถานีรถไฟกลับกรุงเทพหรือจะลงใต้ได้เลยฮะเห็นไหมครับสี่แยกตรงนี้จะเป็น ที่ว่าการอำเภอประจวบหอนาฬิกาแล้วก็ร้านโกแดงข้าวมันไก่ตอนอยู่ตรงนี้ฮะทุกคนนี่ ไปเดี๋ยวเราไปอ่าวมะนาวกันต่อทุกคนจ้ะ หาง่ายครับทุกคนจ้ะสรานวิถีเป็นสะพานตรงเนี้ยฮะลงทะเลอ่าวประจวบแล้วก็จะมีพระอุปคุตด้วยทุกคนศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะพระอุปคุต ไปอ่าวมะนาวเนาะไปเดี๋ยวจะร้อนเดี๋ยวไปดูซิว่าครั้งแรกในชีวิตอ่าวมะนาวหน้าตาเป็นยังไงไปดูข้างแว่นไปดูข้างแว่น นี่ฝรั่งเข้าฮะทุกคนงานนี้ฝรั่งเข้าฮะ เราจะขับจักรยานไปทางนี้ก็ได้นะ นะครับ แล้วก็หรือจะเลี้ยวขวาไปทางนี้ก็ได้กดเป็นคู่ขนานไปกองบินห้าทุกคน เราตัดสินใจที่จะนี่ฮะรถเป็นรถบรรทุกรถทหารเนี่ยฮะเป็นขายกาแฟทุกเช้าทุกคนเนี่ยมาอุดหนุนน้องเขาได้นะเนี่ยจะเลี้ยวขวาแต่เราตรงไปสลานวิถีดีกว่าเนาะแล้วก็เลียบทะเลไปเห็นเกาะที่โผล่ขึ้นมาจากกลางทะเลมหาสมุทรสวยใหญ่ยิ่งอลังการมากปะ คิดซะว่าเราอยู่เมืองนอกนะทุกคนอย่านึกว่าเราอยู่ประจวบทุกคน คิดซะว่าเรามานิวซีแลนด์นะฮะ ก็จะเห็นทะเลสวยๆ เห็นเขาช่องกระจกไหมนั่น แต่เราขับตรงนี่พิพิธภัณฑ์เมืองประจวบคีรีขันธ์แล้วก็จะมีจวนผู้ว่าถัดไปอยู่ใกล้ๆกันเลยแล้วก็พระอุปคุตแล้วก็ถนนสราญวิถีทุกคน นี่ฮะ จากร้านโกแดงข้าวมันไก่จริงๆรสชาติเขาเลิศนะ เลิศ นะฮะแต่ว่า <clears throat> จะมีความเป็นกลิ่นของไก่ในน้ำซุปให้เราได้แบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็ รสชาติจะแบบ เอ่อข้าวเอ่อน้ำจิ้มข้าวมันไก่จะอร่อยเลิศเข้มข้นแนวเน้นไปทางเค็มจะอร่อยส่วน น้ำเกรวี่ที่ราดข้าวหมูแดงเนี่ยจะจืดไปนิดนึงแต่เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบรสจัดแล้วก็ไม่หวานนะฮะ นี่คือถนนก้องเกียรติที่เรากำลังมุ่งหน้าสลานวิถีสี่แยกตรงนี้ นะฮะเลี้ยวขวาตรงไปในเมืองได้เลี้ยวซ้ายก็ติดทะเลเห็นไหมเห็นเขาช่องกระจกแล้วยัง ข้างบนน่ะ เนี่ยสลานวิถีเขายังปิดอยู่เลย ปิดอยู่แต่คนก็เข้าไปวิ่งได้เพราะว่า ปีนอ๋อประตูเปิดแต่ไม่ได้ล็อกนะฮะนี่พระอุปคุตอยู่ซ้ายมือ เห็นหาดไหม เห็นทะเลหรือยังนี่หาพระอุปคุตทุกคน ศักดิ์สิทธิ์มาก นี่ เรียบติดเรียบถนนไปเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ย เขาช่องกระจกลิงน้อยแสนสนออกเขาเข้าทางนี้ได้ไง เรายังไม่ไปอ่าวมะนาวนะครับทุกคน แต่ขับตรงไปก็ได้นะ พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้เลยฮะสลานวิถี นี่ฮะ เป็นสะพานปลาในอดีตนะฮะสลานวิถี Bridge is the past in the past has used this bridge for fishing ไว้สำหรับการ การประมง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ดำเนินการปรับปรุงก่อสร้างให้เป็นสัญลักษณ์การท่องเที่ยว เพื่ออิงกับสถานีรถไฟซึ่งมีเอกลักษณ์ที่สวยงามโดดเด่นโอ้โหนี่ฮะเราหันหลังไปก็จะเข้ารถไฟได้เลยเห็นไหม โดดเด่นมากอะเมืองนี้รถไฟก็สวยสถานีเขา นะฮะ ซึ่งเป็นชื่อที่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะฮะ ในโอกาสครบรอบ ห้ารอบในสมเด็จพระเทพสะพานแห่งความสุขสำราญนั่นเองนะฮะ means the bridge of happiness and granted royal permission to invite the royal emblem ก็คือนำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรตินะฮะในโอกาสที่เป็น ครบรอบห้ารอบนะฮะ celebration ใน สองพันสิบห้า ทุกคนนี่ฮะไปมันย้อนแสงอาจจะไม่สวยดังใจ แต่ก็อ๋อนี่ไงมีชายหาดอยู่ฝั่งนี้ทุกคน ชายหาดหน่อยนึงแต่ว่าน้ำมันจะขึ้น ตอนเช้าจะลงหน่อย นะครับไปไปอ่าวประจวบกันเดี๋ยวมีโอกาสเราค่อยปั่นจักรยานไปถึงตรงนั้นเลยนะ ตรงประภาคารตรงนู้นเลยสุดสาย เห็นไหม โอเค นี่จ้าสวยงามนะนึกถึงว่าเป็นนิวซีแลนด์นะทุกคน อย่านึกว่าเป็นประจวบฮะ เพราะถ้าเป็นประจวบทุกคนจะแบบไม่ค่อยจะสนใจไง นึกว่ามันก็เป็นธรรมดานึกออกมาแต่มันสวยนะ ฝรั่งก็ชอบ เป็นเมืองที่ท่องเที่ยวที่สวยมีทั้งอุทยานแห่งชาติกุยบุรีปราณบุรี วรรณกรสามร้อยยอด อ่าวมะนาวนี่สวยฮะเดี๋ยวจะไปดูกันอันนี้คือเห็นไหมน้ำมันจะลดหน่อยตอนนี้เริ่มมีหาดทรายให้เราเห็น แต่ถ้าเป็นตอนเย็นนี่มันจะล้นมาถึงตรงนี้เลยนะฮะริมเขื่อน กำแพงเนี่ยฮะ นี่ฮะเรากำลังจะเข้าเลี้ยวซ้าย ไปโคมันยองคาเฟ่ทุกคน นะครับ แล้วก็จะเจอวัดห้วยลึกแล้วก็ตรงไปก็เป็นอ่าวมะนาวแล้วนะ อ่าเดี๋ยวจะดูหน้าตาอ่าวมะนาวเป็นยังไง นะครับ นี่ นี่ไงฮะโคมันยองยังไม่เปิดเลยทุกคน โคมันยอง ทุกคนพระอารามหลวงวัดเกาะหลักเอาแล้วเข้าทางไหนอะ ทางเข้าอยู่ตรงไหนอะเราเลี้ยวมาแล้วอะ อ๋อเราเลยมา